โย่ซับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox นะใน map Door นะฮะที่แปลว่าประตูนั่นเองนะ กด E โรงแรม ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะไอเดียวภาพนี้มันเหมือน ชื่อของภาพวาดคือเอ้ยเสียงอะไร ถือว่าทำมาดีนะ Roblox map เนี้ย ดูดิ มันแบบ มันเร็วมากๆเลยเมาส์เนี่ยมันเร็วมากๆเลย แล้วตอนนี้ให้เราทำอะไร ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาแล้วก็เห็น map มันน่าเล่นดีก็เลยลองเข้ามานะครับ ไหนดูสิ มีอะไรไหมเนี่ย กองไฟ ไม่เห็นมีอะไร ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนเล่นนะ เล่นไม่เป็นด้วย ภาพวาด นี่อะไรจดหมายเหรอ กล่องพวกนี้เราเก็บไหม เก็บได้ไหม ไม่ได้ แล้วคือให้เราทำอะไร เอกสาร เฮ้ย มันให้กดอันนี้ได้ จริงๆ กดเยอะไม่ได้ด้วย อ้าว ประตู เฮ้ย ต้องใช้กุญแจว่ะ กด C เพื่อขาด เอ้ย รูปพิพากษา โอ้ยเฮียมันหลอนใช้ได้เนี่ย กด C อ๋อ C เพื่อคาน โอเค มันคานได้แสดงว่า น่าจะมีอะไรให้แบบ ตื่นตาตื่นใจ เดี๋ยวดูสำรวจดูก่อนนะ อันนี้เปิดได้ไหม กด E เฮ้ย ได้เงินว่ะ ดินสอเราเก็บได้ไหม เก็บเถอะ เก็บได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ดินสอเก็บไม่ได้ มีแต่ดินสอเว้ย ฮะ อันนี้ เอา เก็บก่อน ปิด เปิดชั้นกลางดู เก็บไม่ได้ 0001 โอเค ได้กุญแจมาแล้ว กด C เพื่อคานออกไป ไหนกด E ดูซิ กด E ค้าง โอเค มีอะไรไหมเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรเนาะ ตู้นี้คิดว่าต้องเปิดได้ โอ้โห มีให้กูซ่อนด้วย โอ้เชี่ยแล้ว มีกูซ่อนด้วย ยังไงวะเนี่ย นี่คือรูป สปอล เฮ้ย ยังมีตัวเหี้ยแล้ววิ่งมานะ รูปนี้ดูสิ อ๋อ ภาพธรรมดาทั่วไป กด E อะไรอะไฟแช็กเหรอ เผารูปแม่งเลย เผาแม่งเลย อย่าบอกนะว่าไม่มีตัวอะไรอยู่หลังประตูใช่ไหม เนี่ยมีให้แอบด้วยเนี่ย แล้วคือให้กูแอบจากอะไรอ่ะ หนีจากอะไรอ่ะ อันนี้ก็โอเค แอบเหมือนกัน เอามีหลอดด้วย เอ้า เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ไอ้ไฟแช็กเนี่ยมันมีแบบ แถบว่ามันจะหมดไหมอะไรยังไง กด E E อันนี้คืออะไรอะ อะไรไม่รู้ลังไม้เฉย กด E ดินสอ อีกโต๊ะหนึ่ง โอเคได้เงิน อ้าว40โอ้เริ่มมืดมืดลงเรื่อยๆว่ะ มีให้ซ่อนด้วยแล้วกูจะซ่อนจากอะไรอ่ะ ให้กูซ่อนจากอะไรอย่างงี้ดีกว่า เออ เนาะ โอ้โหที่ห้องทางยาว ให้กูทำไงเนี่ยกด E ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงก่อนนะ เสียงอะไรวะ นี่ห้องนอนว่ะปิดประตูได้ไหมอ่ะ อ๋อเสียงนาฬิกาโบราณโอ้โห แอบใต้เตียงได้ด้วยโอ้ เชี่ยแล้ว แอบใต้เตียงได้ด้วย ไม่มีมีแต่จดหมายแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรเลย จดหมาย เสียงมันตัวอะไรเดิน ไม่ใช่นาฬิกา เปิดดูให้ทั่วนาฬิกาแล้วก็ห้องเหมือนเดิมเอ้า โรงแรม ได้เงินว่ะ เงินอีก เงินอีกโอเคเยี่ยม อ้าวห้องนี้ปิดไว้ เฮ้ยเฮ้ยแสงอะไรอะ แสงอะไรวะ ทำไมแสงเป็นงี้อะ แสงอะไรวะ06ห้อง06เนาะ เก็บก่อน ที่เมื่อกี้มันไม่เห็นแสงอะไรเลยนะ06นี่กูขอเช็คก่อนนะเฮ้ย เสียงอะไร เรากด C อยู่ใต้เตียงได้ไหมไม่ได้ อุ้ย ตกใจ ใจหวาวเลย โอเคมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีกุญแจ แล้วก็ เงิน ไม่มีอะไรเลย ให้กูซ่อนตัวจากอะไรประตู ชื่อแมปคือประตู แล้วคือยังไง มันแบบ มันเซนส์หรือว่าแมปมันพยายามจะหลอกเราวะ นี่ไง06อันแน่กูเตรียมก่อน เดี๋ยวเราต้องวิ่งโอ้โห ปิดเกือบทุกห้องด้วยแล้วเปิดแค่ไม่กี่ห้อง07เอาประตูพัง ประตูพัง07เราต้องหากุญแจใช่ไหม กุญแจ07แล้วกูจะหาจากไหนล่ะ ใช้นี่เผาเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เผา แล้วให้กูทำยังไง เอ้ยตกใจยังไม่ชินกับ การเปิดประตูของมันวะ แล้วก็มีเงิน แล้วยังไงต่อ ภาพวาดมีความสุขในอุบัติเหตุ ฮะความสุขในอุบัติเหตุกูงงเด้อ เนี่ยมันให้ซ่อนน่ะ อันนี้คือภาพวาดของ เปโตร ไม่มีอะไรเลย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรไม่เหมือนเดิมเมื่อกี้ คาน control คือคานเฮ้ย ให้กูเดินหา มันเหมือนเขาวงกตเลยมัน แล้วเริ่มมีเสียงมาแล้วเริ่มมีเสียงมาแล้ว0 10นี่โอ้ยมีกล่องว่ะกด E เพื่อเปิด สมบัติ เราจะรวยกันแล้วเหรอ โอ้ทางลงไปแบบนี้ คือมัน ต้องเงียบๆป่ะวะ02ด้วย0 12โอ้เย่ เฮ้ยอะไรแดงๆวะ เคาะหาแปะมึงเหรอ แล้ว กูแอบก่อนเลย แอบก่อนเลย มันบีบหัวใจกูจังวะ อ้าวไม่ติดละ จุดนี้ได้ไหมจุดไม่ได้ เอาแล้วคือกูจะหมดโอเค เอา ไฟแช็กของคุณน้ำมันหมดแล้ว แล้วยังไงอ่ะ แล้วให้กูหาไฟแช็กหาน้ำมันเหรอ เอาจริงๆนะแมปนี้แม่งมันก็น่ากลัวอยู่นะ ไม่ อ้าวไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมืดๆก็ได้อ่ะ เอ้ย อ้าว อะไรอ่ะ หนึ่งในหลายๆเอ้ยอะไรวะ ฮะคุณตายแล้วเหรอ คุณถูกฆ่าโดย เอ้า นี่คือกูตาย ใส่ใจกับสิ่งแล้วเราอาจจะช่วยให้คุณ รู้ว่ามันกำลังจะมา อะไรวะ เอ้า จบแล้วเหรอ รอดมาถึงประตูที่16อ้าว เดี๋ยว แล้วกูจะรู้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวแล้วกูตาย ถูกฆ่าโดย ไอตัวนี้เหรอ มันคือตัวอะไรเพื่อนเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง คือมันเป็นตัวตัวหนึ่งที่แบบ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะสำหรับผมนะ ซึ่งผมไม่เคยเจอไงเนาะ ประมาณนี้มันเป็นผีของโรงแรมนะ มันก็คือแบบเป็นผีนะแบบชั้นแรกๆนะมันจะเป็นเจอแบบปกติง่ายๆเลยนะ มันจะมีตัวอื่นด้วยนะครับนอกจากรัส มันจะมีพวกเนี้ย เพียบนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเจอเพิ่งเล่นตาเมื่อกี้ตาแรกเนาะ โอเคก็ใครที่ชอบ Roblox ก็อย่าลืมจะคอมเมนต์ว่าให้จะเล่นแมปไหนหรือว่าอะไรยังไง นะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย